สวัสดีค่ะ อยู่กับพราวและคุณแม่นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ
หลังจากที่พราวปล่อยคลิปเสี่ยโบ๊ทขอพราวแต่งงานเนี่ยเราได้ดู reaction คุณแม่กันไปแล้ว แต่ว่ามีอย่างหนึ่งค่ะ ชาวเน็ตเขาสังเกตเห็นมากว่าทำไมคุณแม่สวยมาก คุณแม่ดูเด็กมาก มีออร่ามากจะเป็นเจ้าสาวหรือเปล่า
แหมแต่มีคนมาขอก็ดีนะจีนะ
คอมเมนต์ชมคุณแม่แบบไม่ไหว คุณแม่สวยคุณแม่เด็ก พราวก็เลยต้องไปแอบส่องค่ะว่าช่วงเนี้ยนางกินอะไร <laughs> ทำไมถึงแบบว่าดูสวยผิดปกติดูเด็กลงขนาดนี้ จนไปเจอค่ะนางซุ่มแอบกินตัวนี้มา Yoo Collagen ค่ะโสทุกคน
ไปเจอใน Facebook ค่ะ เอ๊ะทำไมตัวนี้มันดังจังเลย ที่สำคัญคือเพื่อนเนี่ยเขากินกัน เราก็เอ้ยจะรอช้าอยู่ใหญ่ใช่ไหมมันเขาบอกว่าดีจริงสวยจริงกินแล้วเด้งดึงผิวดีอย่างเงี้ย เอามั่งเอามั่งเท่าไหร่เราไม่ว่ากันขอให้ได้ลอง กินมาหนึ่งเดือน